ชิว
ชิลมาก ชิลมาก ชิลมาก
ชิว
Eres perfecta mujer. สวัสดีครับ ผม DaddyM นะฮะ มาพบกับทุกคนนะฮะ วันนี้ตัวเล็กของผมนั้นไม่ยอมหลับนะฮะ เลยจำเป็นที่จะต้อง พา นั่งรถ เที่ยวชมบรรยากาศ ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวบ้านนะครับ ซึ่ง ในอำเภอสามร้อยยอดที่ผมอยู่นี้ก็มีที่เที่ยวอยู่หลายแห่งทีเดียวนะครับ และวันนี้คุณพ่อมือใหม่อย่างผม ก็พยายามมองหาที่เที่ยวนะฮะ ว่าจะขับรถ พาลูกชมบรรยากาศตรงไหนดี จึงนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ เรายังไม่เคยพาลูก มา ชายทะเลอันสงบ ที่ชื่อว่าหาดสามพระยานะครับ หาดสามพระยานะฮะ อยู่ ในเขตของ วนอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับผม ระหว่างทางนี้ก็จะผ่านธรรมชาติมากมายนะฮะ ดูนะครับ ฝูงลิงแสม นะฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีค่างแว่นนะครับผม นี่นะครับ อุทยานเขาสามร้อยยอดนะฮะ ไม่ไกลนะครับ จากถนนเพชรเกษมนี่เข้ามา ขับรถใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะฮะ เราก็จะมาถึง ทางเข้าหาดสามพระยาแล้ว เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ อยู่ใกล้บ้านผม และนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้พาน้องวินเทอร์ มาเที่ยวชม ที่หาดสามพระยานะครับ ขอ เชิญทุกท่าน รับชมบรรยากาศ ภายในสถานที่แห่งนี้ นะครับ สงบสะอาด และสบายใจมาก นะครับ เช่นเคยนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ การ์ดไม่ตก นะครับ เว้นระยะห่างระมัดระวัง นะครับ เที่ยวด้วยความ ปลอดภัย นะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อม จ้า จ้าเอ๋
หมวก
ครับหมวก ใครสวยลูกวินเทอร์สวยไม่ต้องเอาออกลูกสวย
สวย
สวยเอามา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับสำหรับตอนนี้ ชมบรรยากาศ ไปพร้อมๆกับเสียงเพลงกับน้องวินเทอร์ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าว่าผมจะพาลูกสาวและทุกๆท่าน ไปเยี่ยมชมสถานที่ไหนในละแวกบ้าน ของผมนี้ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
Oh yeah, yeah.
จ้าเอ
Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies.
๋
Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami.
ชิลมากชิลมาก
De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami.
ชิลมาก
Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami.
สวยไหม สวย
De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen, como un color entre los grises. Yo nunca te fallé, tú no eres cualquiera, tú eres la mujer mi corazón anhela. Pasan por ahí todos y todas esas poses que tú conoces gracias a mi mujer. Ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé.
บายวินเทอร์
Que yo te caigo donde sea.
Next time กลับแล้วนะเราต้องกลับแล้วนะบ๊ายบาย กลับไม่ใช่กราบกลับ
De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami.